สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญแทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมพามาดูเป็น newholland TT 3.50 Plus นะครับ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีเก็บในเรื่องของ ล้อให้เท่านั้นเองนะครับสีเดิมลูกค้าพ่นเป็นสีแดงมานะครับแต่เราเก็บเป็นสีขาวสีเดิมให้เลยนะครับนอกนั้นเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีรถปีใหม่ๆเลยปี66นะครับทำงานมา 1,100 ชั่วโมงเท่านั้นเอง สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พาชมรอบๆร้านโดยประมาณนะครับแล้วก็เดี๋ยวรีวิวคันนี้ให้ชมนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้รถสวยๆก็เข้ามาค่อนข้างหลายคันเลยไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานะครับอิซูกิแล้วก็มีจอห์นเดียด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับเป็นค่ายฟ้า newholland นะครับแล้วก็อิซูกิใครหาอยู่ตอนนี้มีอยู่4คันนะครับมีอยู่4คัน 4-5 คันเลยเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเช็คในเรื่องของซีลของเหลวเบื้องต้นไปนะครับราคาก็ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็น40แรงก็ 200,000 ต้นๆนะครับกับแสนปลายๆเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ40มีอยู่ 2-3 คันนะครับ50มีอยู่ประมาณ4คันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้เลยสภาพของอิซูกิรอบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้อิซูกิให้เก็บรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเข้ามาแจ้งคุยรายละเอียดกับเฮียแกได้เลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยภายในร้านมีคันหนึ่งฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้รีวิวคันนี้ให้ดูนะครับเป็นnewholland นะครับ เป็น50แดงนะครับ เดี๋ยวพาชมเลย อันนี้อยากให้ลูกค้ามาชมตัวจริงนะครับเพราะว่าเป็นสีเดิมๆของเขาเลยสภาพสวยงามนะครับเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์มาให้เป็นด้านหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีผานหลัง ราคาเบาๆเลยนะครับ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาทคุณได้ปี66ไปแล้วก็ทำงานมาเพียง 1,100 ชั่วโมงเท่านั้นเอง นี่สภาพโดยรวม นะครับสีสวยเลย พวกไฟต่างๆไม่มีแตกลายงานนะครับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ อันนี้ยังไม่ได้ทำการล้างขัดเคลือบเงาให้เลยนะครับอาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับทำงานมาที่ 1,156 ชั่วโมงอันนี้ปี66นะครับ รถไม่กี่ปีเท่านั้นเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเกียร์ไม่ว่างก็ไม่ติดนะครับรุ่นนี้ นี่เครื่องแน่นๆเลยควันแทบไม่มีนะครับ ความร้อนขึ้นปกติเลยนะครับอันนี้วอร์มเครื่องประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก่อนมาถ่ายทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขับให้ชมนะครับ เริ่มจากเกียร์หนึ่งก่อนเลย นี่แน่นๆเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังปกติ รถสภาพดีนะครับควันแทบไม่มีเลย อันนี้ใส่โฟวิวอยู่นะครับที่ขับอยู่ ไฮดรอลิกดีนะครับลื่นๆไม่มีเสียงปั๊มเลย พวงมาลัยเบาๆนะครับเอานิ้วเกี่ยวได้เลยนะครับนิ้วเดียว สบายๆนะครับ นี่ แล้วก็มียันมาเข้ามานะครับเป็น YM 37357A นะครับ เดี๋ยวผมขอวอร์มเครื่องคันนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมคันนี้ก่อนเลยเพิ่งเข้ามานะครับเป็น57แรงม้านะครับเราให้ด้านหน้าผ่านหลังเลยทำงานมา 2,200 กว่าชั่วโมงนะครับ ชุดนี้นะครับหลังคามีให้ใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่แบตให้ใหม่เราเก็บในเรื่องรายละเอียดในเรื่องของไฟให้นะครับถ่ายของเหลวให้นะครับเครื่องก็ดีให้หลีกดีเหมือนกันเลย ราคา 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 349,000 บาทคุณได้57แรงไปใช้งานนะครับตัวหน้าเอเลี่ยนตัวนี้เลย นี่นะครับยันมาได้ชุดนี้เลยด้านหน้าแล้วก็พันพ่วน นี่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะครับ นี่นะครับ YM 357A 57 แรงม้านะครับด้านหน้าพันหลังปี 63 ทำงานมาที่ 2,200 ชั่วโมงนะครับด้านหน้าพันหลังนะครับราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับเดี๋ยวใส่หลังคาให้ใหม่ตามที่แจ้งเลยแล้วก็ใส่แบตให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของของเหลวให้นะครับแล้วก็เช็คระบบไฟให้ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็มี MU 49 เข้ามาใหม่นะครับสภาพเดิมๆเลย36 ก็มีฝั่งนู้นก็มี45นะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันต่อนะครับเป็น newholland 50 แรงนะครับ ปีใหม่ๆเลยปี66นี่ต้องแวะนะครับมีผานบุกเบิกหลายตัวเลยนะครับใครสนใจตัวไหน สอบถามเฮียก็ได้เลยนะครับทั้งผาน24ผาน22นะครับแล้วก็มีชุดด้านหน้าของ40แรงเข้ามา1ชุดนะครับ ลองโทรมาสอบถามดูนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็โรตารี่เล็ก8นะครับ80เซนนะครับ ตัวนั้นอีกหนึ่งตัวสภาพสวยๆเลย โอ้เบรกแน่นๆนะครับ เบรกยึกเบรกยึกเลย นี่เบรกหน้าทิ่มเลย อันนี้ใส่โฟวิววิ่งอยู่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเกียร์1 ถึง 4นี่นะครับ newholland TT 3.50 พัทนะครับปี66นะครับปีใหม่ๆเลยทำงานมาเพียง 1,100 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับตัวกระดานหน้านะครับราคาเบาๆเลย 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาทนะครับเดี๋ยวเช็คในเรื่องของของเหลวแล้วก็ระบบไฟให้นะครับอันนี้ไฟมันติด1ดวงนะครับฝั่งนู้นไม่ติดเดี๋ยวเช็คให้พร้อมใช้เลย สภาพที่สวยนะครับใครที่สนใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0819668518 นะครับ 0819668518 นะครับ แล้วก็มี M5000 เข้ามาใหม่นะครับ ตัวกระดานหน้า 199,000 บาทนะครับเครื่องเกดีไฮดรอลิกดีลองเข้ามาชมมาต่อรองได้เลย นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็มี36เข้ามานะครับเดิมๆแล้วก็เก็บสภาพคันนั้นนะครับ 200,000 ต้นๆเท่านั้นเอง แล้วก็มี 40 SD นะครับอันนั้นไม่รู้ว่าลูกค้าหรือเปล่านะครับลองโทรสอบถามเฮียแกได้เลย ฟอร์ดใหญ่นะครับ2เพลาคาราโลนะครับเครื่องเกดีไฮดรอลิกดีสภาพสวยๆเลย เพิ่งเข้ามาเหมือนกันลองโทรสอบถามเฮียแกดูนะครับ อันนี้ก็สภาพสวยงามนะครับไม่เคยแกะแต่ว่าทางร้านของเราได้ทำการเช็คซีลต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ลองเข้ามาชมได้นะครับไฟหน้าสวยๆเลย สภาพเก่านอกมาเลยนะครับคันนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ปีใหม่ด้วยนะครับปี 66 ชั่วโมงก็ใช้น้อยนะครับ 1,100 ชั่วโมง แล้วก็สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยยางเต็ม4เส้นนะครับ นี่เล่มชุดโอนครบนะครับรถที่ร้านมีเล่มทุกคันนะครับไม่ต้องห่วง นี่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนโทรมาสอบถามเฮียก็ได้เลยนะครับพอช่วงนี้เหมือนเดิมนะครับร้านของเราติดจองทุกวันนะครับมีลูกค้าเข้ามาดูรถทุกวันเลย นี่นะครับ แล้วก็70เดี๋ยวผมพาไปดู70นะครับ70มี2คัน นะครับ นี่มีคันนี้ แล้วก็คันนั้นเดิมๆที่สวยเลย นี่สภาพเดิมๆสวยๆเลย70นะครับ แต่นี่ผมจำไม่ได้ว่าคันไหนเป็นปี58นะครับแต่คันน่าจะเป็นคันนี้นะครับ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้ปี58ด้วย ลองโทรมาสอบถามเฮียแกดูนะครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็70คีบ 300,000 ต้นๆนะครับ70คีบเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดี นะครับแล้วก็มี36 SP เพิ่งเข้ามาวันนี้เอง พามาชมให้ครบเลยนะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆเลยเพิ่งเข้ามานะครับ36 SP 200,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวราคาเต็มทุกคันผมมาแจ้งอัปเดตโปรโมชั่นให้ชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเดือนหน้านี่เอง นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวมาแจ้งนะครับเดือนหน้าส่วนใครอยากรู้ราคาโปรโมชั่นก่อนโทรมาสอบถามเฮียก็ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0819668518 นะครับ 0819668518 นะครับหารุ่นไหนลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็ฝาก newholland คันนี้ด้วยนะครับ TT 3.50 พัทนะครับตัวกระดานหน้านะครับ 1,100 ชั่วโมงเท่านั้นเองปี 66 นะครับ 489,000 บาทนะครับ